อายเหมือนกันนะอายเป็นเหมือนกันนะพี่น้อง
ไอ้เย่อายนะตัวเองจะเองอายเลยเรามาสัมภาสคนดังครับโอ้โหใส่แว่นนี่ครับนี่
ว่าจะขายควายแต่งกับน้องอ้อนมีอะไรไหมแบบพี่น้อง
เนี่ย นี่ครับ
ช่วยเยอะแล้วไง
เป็นไงครับปลากุ้งครับนี่ปลากุ้งเมย์ครับ
ขายควายมั่นน้องอ้อนไง
โอ้โห ชอบสาวก็ชอบสาวอยู่ไหนครับนี่
อยู่เนี่ยบุรีรัมย์แต่บ้านใกล้กันไง
โอ้โห
เจ้าขับพาไปที่บ้านกันนั่งไงเปิดธุรกิจขายของต่อ
นี่ครับมีธุรกิจดีครับ
ใช่
เงินในบัญชีมีเป็นสิบสิบล้านครับนี่
เลยแบบขายควายแบบเซิร์ฟให้บอก
หนึ่ง นี่ครับ
สาวอ้อนหน่อย
แล้ว แล้วตอนนี้
ควายก็มีขายครับวันนี้
ตอนตอนนี้ควายเหลือกี่ตัวครับ
สองตัวครับสองตัว
โอ้ตัวผู้กับตัวเมียป่ะครับ
ตัวเมียทั้งสองนะครับเอง
เป็นสองไหนตัวไหนพ่อพันธุ์นี่เลยครับพ่อพันธุ์
นี่แหละพ่อพันธุ์
<laughs> นี่ครับบ่าวกรุงครับมาแล้วครับใส่แว่นใส่หมวกกันน็อกครับกันน็อกครับวันนี้กินทั้งวันก็ไม่น็อกครับ <laughs> บ่มีหมวกกันน็อกครับ
ตอนนี้เป็นเสียแล้วครับ
พอดีพอดีพอดีผมก็ไอตอนงานแต่งงานผมผมช่วยกันเยอะยังก็ต่ำก็งานแต่งก็ห้าร้อยกว่า
ก็ไม่จุดึกไม่จุ
พอดีก็อยากให้กรุงได้มีไงก็เลยแบบเดี๋ยวก็จะช่วยให้ต่อไง
อ๋อ
ก็รุ่นกันอ่ะ ผมช่วยเขาเยอะกันต่ำก็ห้าร้อยงานบวชงานแต่งเนี่ย
โอ้โห
เราจะช่วยงานคืนไงให้แต่แต่งงานก็พอแล้วจบแล้ว
นี่ครับ งานแต่งเอารถแห่ไหมครับนี่
เอาดิเอารถแห่อยู่แล้ว
มีรถแห่ครับน้อยสาวครับรถแห่มีอยู่ครับ
เอารถแห่ราคาแพงลงเลย
รถแห่ตัวน้อยมีครับสนใจไหมครับน้อยสาวครับ ราคาคุยคุยกันได้ครับ ติดต่อน้อยบ้านตะเบะเลยครับรถแห่น้อยสาวครับ มุปินาไงนะมุปินานี่
โมปีตั้ง
หรือสร้าง
นี่ก็พาแม่เที่ยวเดินช้อปปิ้งเล่นๆนะ
โอ้นะครับวันนี้คนดังมาจากช้อปปิ้งครับ นี่ครับใส่หมวกกันน็อกใส่แว่นตาครับตำรวจไม่กล้าจับครับรู้จักหมดตาโรงพักครับ นี่ครับของแท้ครับกรุงของแท้
แต่ก่อนเขาอยู่สูงเนินครับตอนนี้ไปอยู่กระนังแล้ว
นี่ครับ นี่ เป็นไงครับ
เขาไปเป็นเสียบ้านกระนังแล้ว
เสียบ้ากระนังครับดูครับ คนมีตังเขาแต่งตัวกันอย่างนี้ครับ
ตรงกับเขา
นี่ครับ
พอแล้วพอแล้วดูก่อน
นี่
อายเหมือนกันนะอายเป็นเหมือนกันนะพี่น้อง
ไอ้เย่อายนะตัวเองจะเองอายเหรอ ไม่น่าบ้านจะได้ลวกมือเปอร์เซ็นต์
โอ้แม่ก็อีโม
ไม่กูดิม
เออ
ย่าติ้งบ่ไปหน้าเจ้า
ชักกันตีนน่ะนะโอ้ตีนจะตีนหนุ่มกอเอ้ย
โอ้
เตียนชีวิต
ชาวชาวโมมาอองประมาณ
ฮะ
ชาวโมมาอองประมาณ
ไปว่าตีโซ เล่นละทำ
สิ่งโสดเลย
เอาแต่เช้าต้องเอาแต่เช้าอยู่มาแบบติ้ง
ปรำเลียนเยียง เอาสมบัตินอข้อต้องโอ้ยภาษาเสียเงินตาที่นอ
สิ่ง โอ้
ตรงนอกไง
นี่ครับบ่าวกรุงครับ ทำธุรกิจหลายอย่างครับมีเงินในบัญชีกี่ล้านครับนี่
ล้านกว่า
โอ้สิบล้านกว่าครับนี่ ก็จะ เบิกมาครับนี่แต่งเมียครับอยากได้เมียแล้วครับ
ว่าจะแต่ง แต่งเมียได้เมียอะไรจะแต่งเอาเงินธนาคารแต่งเมียไง
นี่ครับ
ก็อยากได้เมียก็เราจัดให้หน่อย
นี่ครับบ่าวกรุงอยากได้เมียแล้วครับนาอยู่ตรงไหนครับนา
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยในหมู่บ้านสูงเนินน่ะ เราเป็นล้านล้านกว่า
โอ้นี่ครับพ่อเอาสมบัติไว้ให้เยอะครับนี่เสี่ยกรุงครับ
พ่อพ่อพ่อที่เราให้เยอะไง
นี่มรดกของพ่อครับเยอะมากเลยครับ คนรวยครับแต่งตัวงี้เลยครับคนรวย